ครับก่อนอื่นนะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้พบเจอกันหลายวันนะเนื่องจากว่า ติดภารกิจแล้วก็ติดโควิด -19 ด้วยนะครับ ก็พักไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะในเรื่องของสมบัติการแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบนของเสียงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะ ไปชมกันเลย ครับสำหรับการแทรกสอดของเสียงนะฮะก็เกิดจากการที่คลื่นเสียง2ขบวน ที่มีความถี่เท่ากันนะครับ นอกจากความถี่เท่ากันแล้วเนี่ยมีเฟสตรงกัน นะในกรณีที่เฟสตรงกันก็สามารถเกิดการแทรกสอดได้นะครับ หรือถ้าเป็นกรณีที่เฟสตรงข้ามกัน ก็สามารถเกิดการแทรกสอดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องเป็นกรณีที่ความถี่เท่ากันนะครับ ความถี่เท่ากันเฟสตรงกันนะครับ เคลื่อนที่มาซ้อนทับกัน พอมันเคลื่อนที่มาซ้อนทับกันแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเสียงดังเบาสลับกันไปนะครับ ก็คล้ายๆกับการแทรกสอดของคลื่นน้ำที่เราทำการทดลองมาแล้วนะครับ ในการ ทดลองการแทรกสอดของคลื่นน้ำเนาะก็มีแหล่งกำเนิด R พัน 2แหล่ง นะเคลื่อนที่มาเจอกันแล้วเกิดการแทรกสอดกันนะครับ อันนี้ก็จะ เกิดเป็นเสียงดังเบาสลับกันไปนะครับ โดยตำแหน่งเสียงดังเนี่ย เราจะให้เป็นตำแหน่งปฏิบัตินะครับ เกิดจากการแทรกสอดแบบไหนก็คือเกิดจากการแทรกสอดแบบเสริมกัน อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของภาพจำลอง แหล่งกำเนิด S1 แหล่งกำเนิด S2 ประมาณนี้นะครับ เวลาที่มันเกิดการแทรกสอดกันนะครับ ตรงแนวกลางเนี่ย จะเป็นแนวปฏิบัติ นะครับ หรือ A0 แล้วก็แนวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแถบเสียงเบา นะดังเบาดังเบาสลับกันไป แนวตรงเนี้ย เราจะใช้เป็น แนว N นะครับ หรือว่าแนวบับ เป็น N1 เป็นแนวที่เกิดเสียงเบานะครับ เป็นแนวที่เกิดเสียงเบา เป็น แนวที่มีการแทรกสอดแบบหักล้างกัน พูดง่ายๆก็คือเป็นสันคลื่น กับท้องคลื่น ถ้าเป็นคลื่นน้ำก็จะเป็นสันคลื่นกับท้องคลื่นเนาะ เคลื่อนที่มาเจอกันแล้วก็หักล้างกันนะครับ เกิดเป็นแนวโหนด หรือว่าแนวบับนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น สันเจอสันถ้าเป็นสันคลื่นเจอสันคลื่นก็เกิดเป็นแนวปฏิบัติ หรือในกรณีที่ท้องคลื่นเจอท้องคลื่นก็เกิดเป็นแนวปฏิบัติเช่นกันนะครับ ก็คือมันเสริมกันนะท้องคลื่นมันเสริมกัน ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแนว A1 ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแนว N2 ไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น A A2 ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะก็จะเกิดเสียงแถบเสียงดังเสียงเบา นะแถบเสียงเบาก็จะเป็น N1 นะถัดมาก็จะเป็นแถบเสียงดัง A1 แถบเสียงเบาที่2นะเป็น N2 แถบเสียงดังเป็น A2 ประมาณนี้นะครับแหล่งกำเนิด2แหล่งเนาะห่างกันเป็นระยะ d นะครับก็คือไอระยะ d ตัวนี้ก็คือระยะห่างระหว่าง แหล่งกำเนิด R พันแหล่งกำเนิด R พันที่1กับแหล่งกำเนิด R พันที่2นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็นคลื่นนิ่ง นะก็สามารถเกิดการแทรกสอดของเสียงได้เหมือนกันนะเมื่อเสียงเคลื่อนที่ไปกระทบ กับอีกแหล่งหนึ่ง นะหรืออาจจะมีแหล่งกำเนิด2แหล่งอยู่ฝั่งนี้ก็ได้แล้วปล่อยคลื่นเสียงออกมาแล้วพอคลื่นเสียงออกมาเนี่ยถ้าความถี่เท่ากันนะเฟสตรงกันมันก็จะเกิดการแทรกสอดนะครับ ถ้าคลื่นมันเสริมกันเกิดการแทรกสอดแบบเสริม แนวตัวนี้เราจะเรียกว่าแนวปฏิบัตินะครับหรือว่าแนว A นี้เราก็จะเรียกว่าบับ นี้ก็ปฏิบัตินะครับสันเจอสัน ซึ่งไอระยะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า1ลูปนะครับ1ลูป1ลูปมันจะเท่ากับ1ส่วน2แลมดาก็คือครึ่งแลมดานั่นเอง นะครับถ้า2ลูปมันก็คือเท่าไหร่ครับ2ลูปมันก็คือ1แลมดาเห็นนะอันนี้คือระยะ2ลูปนะครับ ก็คือคิดเป็น1แลมดานั่นเองเนาะเนี่ยคือ1แลมดา นะครับเราสามารถหาความเร็วของคลื่นหาความยาวของคลื่นได้จากสมการ v เท่ากับ f แลมดา แต่ถ้าเป็นในกรณีของการแทรกสอดในรูปนี้ นะครับเราสามารถใช้ความรู้พื้นฐานเรื่อง การแทรกสอดของคลื่นเนี่ย มาหาได้เลยซึ่งสมการการแทรกสอดของคลื่นในกรณีที่คลื่นเฟสตรงกันก็จะมี2สมการเนาะมี d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา แล้วก็ สมการ s 1p ลบ s 2p เท่ากับ n แลมดาอันนี้ในกรณีที่ จุด P อยู่บน ปฏิบัติ หรืออยู่บนแนว A นะครับ อยู่บนแนว A มันจะอยู่บน A1 A2 หรือ A0 ก็แล้วแต่ถ้าจุด P อยู่บนปฏิบัติเนี่ยเราสามารถใช้2สมการตัวเนี้ย ในการคำนวณหา ได้ นะครับ S1P ลบ S2P เท่ากับ n lambda แล้วก็ d sin เซตาเท่ากับ n lambda เนี่ย ถ้าหาว่ามันเกิด แนวบับไอแนวปฏิบัติทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็จะใช้สมการเป็น ยังไงฮะ ก็จะใช้ d sin 90 เท่ากับ n lambda อันนี้เหมือนเป็นการทบทวนให้เฉยเนาะทบทวนเรื่องคลื่นให้นะครับ เมื่อไซน์90 มีค่าเป็น 1 ก็คือคิดฝั่งนึงออกมาก่อน ก็จะเป็น n เท่ากับ d ส่วน lambda เมื่อ n มีเศษนะครับถ้า n มีเศษ เศษทำยังไงเศษก็ปัดทิ้งนะครับ เศษก็ปัดทิ้ง อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าคิด2ฝั่งครับแล้วก็ต้องรวมกับ a0 ซึ่งเป็นแนวกลางด้วย n ทั้งหมดหรือว่าปฏิบัติทั้งหมด ปฏิบัติ ทั้งหมด ก็จะเป็น 2n บวก 1 2n ก็คือคิด2ฝั่งบวก 1 ก็คือบวกแนวกลาง นะโอเคเนาะ อันนี้คือในกรณีในการหา แนวปฏิบัตินะครับหรือว่าจุด P เป็นจุดบนปฏิบัติใดๆนี้มีปฏิบัติแล้วก็ต้องมีบับครับ หาจุด P เป็นจุดใดๆบนบับ จุด P อยู่บน บับ ก็คืออยู่บนแถบที่มันเสียงเบานั่นเองเนาะถ้าอยู่บนแถบเสียงเบาก็ สมการก็จะเป็น d sin เซตาเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดา นะครับ ใส่วงเล็บให้มันด้วย แล้วก็อีกสมการหนึ่งก็เป็น s 1p ลบ s 2p นะเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาเมื่อ n อยู่บนแนวบับเมื่อจุด p อยู่บนแนวบับใดๆนะครับจุด p อยู่บนบับใดๆ n ก็จะมีตั้งแต่1 2 3ไปเรื่อยๆเนาะ นี้ถ้าเราอยากรู้ว่า ไอ้ บับเนี่ยมันเกิดแนวบับทั้งหมดกี่แนว ก็จะใช้ d sin 90 เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดา นะครับเมื่อหา n ออกมานะครับถ้า n ได้เศษนะ n เป็นเศษก็จะปัดทิ้งนะครับ ก็จะได้เป็น d ส่วนแลมดา บวก1ส่วน2นะครับเท่ากับ n ถ้าเศษก็ปัดทิ้งเหมือนเดิม ปัดทิ้ง หา บับทั้งหมด ก็จะเท่ากับ 2n ไม่มีบวก1นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแนวกลาง โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องการแทรกสอดของเสียง ส่วนในเรื่องการเลี้ยวเบนของเสียงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็จะพูดถึงการที่เสียงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านอ้อมมุม หรือว่าเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราพูดหรือว่าเราส่งเสียงในห้องเนี่ย ถามว่าคนที่อยู่ข้างนอกห้องหรือว่าอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง ถามว่าเขาได้ยินไหม แน่นอนว่าเสียงมันสามารถเลี้ยวเบนได้ ซึ่งมันก็จะทำให้คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูนะครับ หรืออยู่ข้างนอกประตูเนี่ย สามารถได้ยินเสียงได้ เพราะเสียงมันเกิดการเลี้ยวเบนอ้อมไป ถูกไหมครับ ไม่ว่า เราจะอยู่มุมตรงไหนแล้วเราก็สามารถได้ยินถ้ามันไม่ได้ไกลจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเสียงมัน สามารถเลี้ยวเบนได้นั่นเอง โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะ วาดแผนภาพให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นมุมห้องแล้วกัน เป็นมุมห้อง เราเปิดวิทยุอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราเปิดวิทยุอยู่ตรงนี้ เวลาคลื่นเสียงมันแผ่ออกไป มันแผ่ออกไปใน ทิศ 360 องศา หรือว่าแผ่ออกไปในกรณี 3 มิติเลยใช่ไหมครับ มันแผ่ออกไป 3 มิติ ปึ๊บ แต่ว่าอันนี้เราวาดได้แค่ 2 มิติเนาะ เวลาคลื่นเสียงมันแผ่ออกไป มันก็จะแผ่ออกไปลักษณะนี้ ปึ๊บ แล้วทีนี้ถ้าคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ถามว่าเขาจะได้ยินไหมเวลาคลื่นเสียงที่แผ่ออกมา ก็ต้องได้ยินแน่นอนถูกไหมครับ มันก็ต้องได้ยินแน่นอน นะครับ หรือ แม้กระทั่งในเป็นกรณีที่มันเป็นกำแพงกั้นแบบนี้กำแพงกั้นแบบนี้ ปึ๊บ แล้ว คนอยู่ฝั่งเนี้ยของกำแพง แล้วก็มีแหล่งกำเนิดอยู่ฝั่งเนี้ยมีวิทยุอยู่ฝั่งเนี้ยของกำแพง ถามว่าคนที่อยู่ฝั่งเนี้ยจะได้ยินไหม ก็ต้องได้ยินอยู่แล้ว เพราะว่าเสียงมันแผ่ออกไปทุกทิศทุกทางนะครับ แผ่ออกไปทุกทิศทุกทาง คนที่อยู่ฝั่งนี้ก็ต้องได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดตัวนี้อยู่แล้วนะครับ นี่คือยกตัวอย่าง กรณีการเลี้ยวเบนของเสียง เนาะ เราสามารถหาความเร็วของเสียง ความถี่ของเสียง หรือว่าแม้แต่ความยาวคลื่นของเสียงนี้ได้จากสมการ v เท่ากับ f lambda นะครับ ก็สามารถหาได้จากสมการทั่วไปของคลื่นเลย โอเคเนาะ ทีนี้ไปดู โจทย์ตัวอย่างเกี่ยวกับ การแทรกสอดของเสียงกันดีกว่านะครับ มีโจทย์ประมาณ 3-4 ข้อนะครับ ไม่เยอะ โจทย์ตัวอย่างข้อแรกนะครับเขาบอกว่า ก้องภพเนี่ย บีบแตรนะให้เสียงความยาวคลื่น 0.5 เมตร ผ่านเข้ามา หน้าต่าง ห้องของอาทิตย์ที่กว้าง 1 เมตรนะครับในแนวตั้งฉาก อยากทราบว่าอาทิตย์จะได้ยินเสียงค่อยที่สุดกี่แนว เสียงค่อยที่สุดก็คือถามหาแนวอะไรครับ ถามหาแนวบับนั่นเองนะครับ อยากรู้ว่ามันเกิดกี่แนว วิธีการก็คือใช้สมการตัวนี้ฮะ d sin 90 เท่ากับ n แลมดาก็คือ คิดตรงที่มันเบนไป 90 องศาก่อนนะครับ เห็นจะสมมติ เป็นขอบหน้าต่างก็แล้วกันเนาะ เวลาเสียงมันผ่านเข้าไปเนี่ยมันกระทบขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างมันก็จะเปรียบเสมือนเป็นแหล่งกำเนิด S1 S2 นะครับ มันก็จะเกิดการแทรกสอดกัน แล้วทีนี้เวลาแทรกสอดกัน มันก็จะเกิดแถบเสียงดัง แถบเสียงเบานะฮะ เสียงดังเสียงเบา เสียงดัง เสียงเบาสลับกันไป นะครับ แต่เราอยากรู้ว่ามันเกิดเสียงเบาเนี่ยกี่แถบ เราก็ต้องคิดที่เวลามันเลี้ยวเบนมา 90 องศาก่อน คิดครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ ก็จะเป็น d sin 90 ระยะ d เขาให้ความกว้างของหน้าต่าง 1 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 1 คูณ sin 90 sin 90 มีค่าเป็น 1 คูณกับ n lambda อยากรู้ว่ามันมีกี่แนวนะฮะเราติด n ไว้ ค่า lambda เขาให้ความยาวคลื่นมา 0.5 เมตร นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ n ออกมาเท่ากับ1ส่วน 0.5 นะได้ n เท่ากับ 2 แต่ยังไม่จบครับ แถบเสียงค่อย ก็จะมี n ทั้งหมดฝั่งนี้ 2 แนวใช่ไหมครับ n 1 n 2 ต้องคูณทั้ง 2 ฝั่งอีก บับทั้งหมดก็จะเป็น บับทั้งหมดก็จะเป็น 2n นะครับ เท่ากับ2คูณ2เท่ากับ 4 ไม่มีบวก 1 นะ เพราะว่ามันเป็นเสียงค่อยนะครับ มันเป็นแถบเสียงค่อยเสียงเบา ถ้าเป็นแถบเสียงดังก็จะมี บวก 1 เข้าไปนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ มีบับทั้งหมด 4 แนวนะ เกิดแนวเสียงค่อยทั้งหมด 4 แนว นะไปดูข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ เขาบอกว่า ลำโพง A และ B วางห่างกัน 2 เมตร นะในที่โล่ง โดย P เป็นผู้สังเกต นะ P เป็นผู้สังเกตก็คือจุด P นั่นเองเนาะซึ่งอยู่ห่างจากลำโพง AB เป็นระยะ 4 เมตรและ 3 เมตรตามลำดับ เสียงความถี่ต่ำที่สุด ที่คลื่นหักล้างกันทำให้ P ได้ยินเสียงเบา ที่สุดเป็นเท่าใด แสดงว่า P อยู่บนแถบอะไรครับ อยู่บนแนวบับนะ P อยู่บนบับ P อยู่บนบับ ครับแล้วก็ ให้อัตราเร็วเสียงมา เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรครับ เราต้องหาค่าแลมดาออกมา เราต้องหาแลมดาออกมาก่อนเพื่อที่จะไปหาความถี่ถูกไหมครับ เราก็หาแลมดาจากสมการ S1 P ลบ S2 P เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาเพราะว่า จุด P มันอยู่บนบับก็ต้องเป็น n ลบ1ส่วน2 S1 S1 S2 เขาบอกว่าอยู่ห่างกัน2เมตร นะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกมุมเซตามาเพราะฉะนั้นเราจะหาจากดีไซน์เซตาไม่ได้เขาบอกว่าจุด P เนี่ยหรือผู้สังเกตเนี่ยมันอยู่ห่างจากลำโพง A กี่เมตรครับ4เมตรแล้วก็อยู่ห่างจากลำโพง B เท่าไหร่3เมตร รูปอาจารย์ไม่นั่นเท่าไหร่3เมตร เพราะฉะนั้นเราหา S1P ลบ S2P ได้ก็จะเป็น4ลบ3นะเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดา โอเคนะ n ลบ1ส่วน2แลมดา นี้เราก็แทนค่าเข้าไป ได้ยินเสียงเบาที่สุด คำว่าได้ยินเสียงเบาที่สุด n ต้องเป็นลำดับที่เท่าไหร่ครับ นะ n ต้องเป็นลำดับที่1นะ n เท่ากับ1นะครับ โอเคทีนี้ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แทนค่าตัวไหนเข้าไปตรงนี้มีค่าเท่ากับ1เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น n ลบ1ส่วน2คูณแลมดา โอเคเราแทนค่าอะไรได้อีกครับ ความถี่เสียง นะฮะความถี่เสียงเมื่อ ความถี่ต่ำสุดจะมีความยาวคลื่นเป็นยังไง ความยาวคลื่นสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นสูงสุดก็จะมีค่าเมื่อ n เท่ากับ1เพราะฉะนั้นเราแทน n เท่ากับ1ลงไป ก็จะเป็น1ลบ1ส่วน2คูณ แลมดาเท่ากับ1 แก้สมการออกมาตรงนี้ก็จะเป็น 0.5 แลมดา เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นแลมดาก็เลยได้เท่ากับ 2 เมตร โอเคนะอันนี้เรารู้แล้วว่าทำไมถึงใช้ n เท่ากับ 1 นะครับ ก็คือ เราอยากได้ความยาวคลื่นที่มีค่าสูงสุดนั่นเอง นะซึ่งไอ้ความยาวคลื่นที่มีค่าสูงสุดเนี่ยความถี่มันจะต่ำสุด แล้วความถี่ต่ำสุดมันมาเกิดเสียงเบาที่สุดนะครับ โอเคเนาะ เราได้แลมด้าออกมาแล้วเราก็มาหา f จากสมการ v เท่ากับ f แลมด้า เมื่อ f น้อยสุด f น้อยสุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่แลมด้ามากสุดมันเท่ากับ 2 v 340 นะครับก็จะได้ f ออกมาเท่ากับ 340 ส่วน 2 ได้ f เท่ากับ 170 เฮิรตซ์ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี้ไปดู โจทย์ข้อสุดท้ายนะครับเรื่องการ เลี้ยวเบนการแทรกสอดของเสียง เขาบอกว่าแหล่งกำเนิด S1 และ S2 เนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะ 3 เมตร ให้เสียงที่มีเฟสตรงกัน ความถี่เท่ากัน 700 เฮิรตซ์จากภาพ เมื่อน้องลูกหมียืนที่จุด P จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนน้องลูกหมีก็ยืนที่จุดนี้เนาะ และจุด Q เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง S1 และ S2 โดย PQ เท่ากับ 25 เมตรอยากทราบว่าเมื่อน้องลูกหมีเดินจากจุด P มายังจุด Q จะพบว่าเสียงหายไปกี่ครั้งคำว่าได้เสียงหายไปกี่ครั้งก็คือ มันเกิดเสียงเบา ทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคไหม ก็คือถามว่ามันเกิดเสียงเบาทั้งหมดกี่ครั้งนั่นแหละนะครับ เขาให้มุมมาแต่ว่ามุมไม่ได้ระบุโดยตรง แต่จะระบุเป็นด้านมานะครับซึ่งฟังก์ชันที่เราใช้เนี่ย มันเป็น d sin theta ใช่ไหมถ้าเขาให้ด้านมา หรือกรณีให้มุมมาก็ตามเนี่ยมันต้องใช้ d sin theta อยู่แล้วนะครับเรารู้ระยะ d นะเรารู้ด้านsin theta มันคือ ข้ามส่วนฉากใช่ไหมครับเขาให้ด้านตรงข้ามมาแล้วก็ ด้านฉากมา ด้านตรงข้ามมุมแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากมาก็จะเป็นฟังก์ชัน sin โอเคไหม เราหาว่ามันเกิด กรณีเกิดแถบเสียงเบาเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งก็จะเป็น d sin theta เท่ากับ n lambda ระยะ d ของเราก็คือ 3 เมตร ไซน์ทีนี้ฟังก์ชันไซน์ก็คือ ข้าม ส่วนด้วยฉากถูกไหมครับ ไซน์คือข้ามส่วนฉาก ทีนี้ข้ามก็คือข้ามมุมฮะ ข้ามมุมมันคือ 25 ส่วนฉากมันก็คือ 50 n ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันเกิดแนว n กี่แนว มันเกิดเสียงเบากี่แนว ตั้งแต่ระยะตรงนี้ถึงตรงนี้ มันเกิดกี่แนวเราไม่รู้ เราก็ติดไว้ ส่วนแลมด้าครับ โจทย์เขาไม่ได้บอก ค่าแลมด้ามา เขาบอกแค่ความถี่กับ ความเร็วเสียงในอากาศมา เราก็สามารถหา แลมด้าจากสมการ v เท่ากับ f แลมด้าได้ นะ แล้วก็แทนค่าลงไปเนาะ ก็จะเป็นแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f v 340 ส่วน f ก็จะเป็น 700 นะครับ อ่ะ ประมาณไปเลยแล้วกัน ได้แลมด้าประมาณ 0.5 เมตรนะครับ ประมาณนี้ 0.5 นี้ก็ตัดกัน เป็น1ส่วน2ได้ไหม เป็น3ส่วน2เนาะ อันนี้มันคือ1ส่วน2นะครับ ตัดเป็น1ส่วน2อันนี้ก็เป็น คือพูดง่ายๆมันก็คือ1ส่วน2นั่นแหละ n คูณ1ส่วน2ตัด เพราะฉะนั้นก็จะได้ n นะครับ ได้ n เท่ากับ3จากจุด P มาจุด Q นี่นะ ก็คือ n เท่ากับ3เพราะฉะนั้นมันก็คือเกิดเสียงเบากี่ครั้งครับเสียงหายไป3ครั้งนั่นเองนะครับ แถบ เสียงเบา3ครั้งนะฮะอันนี้นับแค่จุด P มาจุด Q นะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการแทรกสอดแล้วก็ เลี้ยวเบนของเสียงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ